สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันนะคะจากคลิปที่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือชาวประมงเขาลากอาหารทะเลขึ้นมาจากท่าเรือนะคะ เพื่อที่จะมาส่งให้กับพ่อค้าคนกลางที่เขามารอรับอยู่นะคะ อันนี้แต่ละเจ้านะคะ แต่ละเจ้าแต่ละเจ้าได้เท่าไหร่เขาก็จะใส่เป็นลังโฟมแบบนี้นะคะ ขึ้นมาปูหอยหรือว่ากั้งนะคะ กุ้งมันจะยังไม่ตายนะคะ พอเอาขึ้นมาพ่อค้าเขาก็จะเอามาคัดอย่างนี้นะคะ วิธีการคัดก็คือใช้น้ำหนักมือนะคะ อันนี้ชาวประมงเอาให้ดิฉันดูว่า ปูตัวเมียกับปูตัวผู้นะคะ เห็นไหมตัวสีน้ำตาลจะเป็นตัวเมียที่มีไข่ ตัวผู้จะไม่มีไข่จะเป็นท้องแหลมๆนะคะ เรามีจุดสังเกตนะคะ เห็นไหมเขาไข่เห็นไหมอันนั้นคือตรงไข่ของมัน อันนี้ไข่เขาแก่มากแล้วนะคะ ไข่ดำๆอันนี้ก็คือท่าเรือแหลมสักนะคะตำบลแหลมสักอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะคะ อันนี้ก็คือชาวเรือนะคะ ชาวเรือที่เขาข้ามมาจากฝั่งโน้นนะคะ เขาเอาอาหารทะเลมาส่งนะคะ เขาก็จะลากขึ้นมาตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ มีเรือหลายลำแต่ละคนเขาก็แต่ละลำนี่ก็จะมีหลายเจ้านะคะเขาก็จะเอามาส่งนะคะ โดยการแต่ละเจ้าได้เท่าไหร่เขาก็จะคัดแล้วก็ชั่งกิโลไซส์ไหนได้เท่าไหร่ อันนี้คือกั้งนะคะ ทุกคนถ้าใครยังไม่เคยเห็นกั้งสดสดตัวอ้วนๆนะคะ ดิฉันเห็นแล้วชอบมากค่ะอันนี้เขาก็จะคัดนะคะ กั้งก็จะคัดต่างหากนะคะ ทุกคนก็จะแยกไว้ให้ แต่ที่เขาไม่เอาก็คือตัวที่มันตายเขาจะไม่เอานะคะพ่อค้าเขาจะคัดออกนะคะ อันนี้เขาก็กำลังคัดปูอยู่เหมือนคลิปก่อนนะคะ แต่ว่ามันดูเพลินดี ดิฉันก็เลยนำมาฝากทุกคนนะคะ เมื่อท่านได้ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ กติกาของเราอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเตือนไว้นะคะ เมื่อมีคลิปดีๆ ที่ดิฉันลงให้มันก็จะแจ้งเตือนไปยังผู้ติดตามนะคะ เขากำลังคัดคือ มันสดมากค่ะทุกคนปูม้า ดิฉันเห็นแล้วดิฉันแบบโอ้ยดูเพลินเลยสายยังไม่อยากจะกลับนะคะ อันนี้ก็นั่งดูไปเรื่อยๆ ก็คือแต่จะไปนั่งดูทั้งวันก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าชาวประมงเขามาจากเกาะหมากนะคะ เขาก็จะขึ้นมาส่งเรื่อยๆนะคะพ่อค้าก็จะคัดด้วยความชำนาญนะคะ ทุกคนใครยังไม่เคยมาไม่เคยแวะนะคะ ไม่เคยเห็นลองแวะมานะคะ แวะมาชมท่าเรือแหลมสักนะคะอ่าวลึกกระบี่นะคะ ทุกคน เห็นไหมคะความชำนาญจะโยนปากปากอันนี้คือกั้งนะคะกั้งนิดดิฉันแบบโอ้โหตัวอ้วนสุดๆค่ะทุกคนสดๆเลยทุกตัวไม่ตายนะคะ เพราะว่าตัวตายเขาจะคัดออกเขาไม่เอาค่ะ โอ้โหสวยมากๆเลยจ้า อยากให้มาชมกันนะคะ อันนี้คือกั้งนะคะ ใครไม่เคยเห็น กั้งสดๆ เขาก็จะเอามารวมกันแล้วก็จะคัดแยกอันนี้แมงดานะคะแมงดาทะเลเขามีไข่นะคะเขาให้ดูตัวเมียจะเป็นอย่างเงี้ยเขาบอก ยังไม่ตายนะคะ แมงดานะคะแมงดาทะเลดิฉันก็ไม่เคยเห็นตัวเป็นๆแบบนี้นะคะเคยเห็นแต่เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมรับประทานอันนี้เป็นของสดที่ยังไม่ผ่านการปรุงแต่งใดๆนะคะสดสดใหม่ๆจากทะเลแหลมสักนะคะ สวยไหมคะทุกคนตัวสีฟ้าๆกาสีฟ้าๆนะตัวผู้นะคะทุกคนยังไม่ไข่ ถ้าเป็นกั้งนี่เขาจะชั่งรวมกันนะคะเขาจะไม่ใช้น้ำหนักมือเพราะว่าเขาจะซื้อเป็นกิโลนะคะรวมกันเลยราคาเดียวนะคะเขาไม่แยกไซส์นะคะกั้งกับกุ้งมังกรเขาจะไม่แยกไซส์เขาจะซื้อรวมกันนะคะ เขายังไม่ตายค่ะแมงดาทะเลได้อีกแล้วอันนี้คืออีกตัวหนึ่ง อีกเจ้าหนึ่งนะคะได้มาใหม่อันนี้ไม่ใช่เจ้าเก่าคนละเจ้า หมึกก็มีนะคะทุกคน ดีใครอยากได้อาหารสดๆนะคะลองมาดูที่แหลมสักนะคะอันนี้จะเป็นท่าเรือขากลับนะคะอันนี้ก็คือชาวเกาะหมากนะคะเขา ข้ามมาซื้อของกินของใช้นะคะที่ฝั่งอำเภออ่าวลึกนะคะแล้วเขาก็จะกลับไปแล้วนะคะเพราะว่าน่าจะเป็นเรือกลับ เที่ยวแรกนะคะอันนี้เพราะว่ามันเกือบจะเที่ยงแล้วนะคะเขาก็คงจะต้องกลับพอถามไปว่าใช้เวลาข้ามเท่าไหร่ก็บอกไม่ถึงชั่วโมงนะคะถ้าใครอยากไปเที่ยวเกาะหมากท่านสามารถไปได้นะคะโดยเรือโดยสารแบบนี้นะคะ ค่าโดยสารก็ไม่แพงนะคะ150 บาทค่ะ เห็นไหมคะอันนี้ก็จะเป็นพี่น้องไทยมุสลิมนะคะที่อาศัยอยู่เกาะนะคะเขาก็ข้ามมาซื้อของนะคะไปจับจ่ายไปขายต่อนะคะบางท่านก็เอาไปขายที่ร้านค้าของตัวเองนะคะ ท่าเรือแหลมสักอันนี้คือทะเลแหลมสักนะคะสวยมากค่ะบรรยากาศดีเงียบสงบนะคะเหมาะกับใครที่ชอบความเงียบสงบสบายๆธรรมชาติ 100% นะคะไม่มีสิ่งเจือปนนะคะพูดง่ายๆก็คือเป็นธรรมชาติล้วนๆนะคะ